ค่ะ สวัสดีค่ะ รีวิวอัปเดตหน้าร้านนะคะ ประจำเย็นวันที่ 14 กุมภาพันธ์ 2568 ค่ะ มีทั้งรถเข้ามาใหม่แล้วก็รถออกไปแล้ว ทั้งรถติดจองแล้วก็ส่งไปแล้ว แล้วก็ติดจองกำลังรอส่งก็มีนะคะ มีรายการเปลี่ยนแปลงอีก 2-3 รุ่นนะคะ ว.เจริญแทรกเตอร์ค่ะอำเภอวังสามหมอ จังหวัดอุดรธานี 0804141669 ค่ะ ติดต่อแม่ค้าได้โดยตรงเลยนะคะ เจ้าของร้านรีวิวสินค้าเองเลยนะคะ L240 เป็นคูโบต้าตัวเก่านอกเก่าไทยอีกทีนึงมาแบบตัวเปล่าค่ะ ตัวนี้มี PTO ด้วยนะคะ สามารถไปใส่กับพวกตัวตัดหญ้าได้เลยค่ะ เครื่องดีเกียร์ดีค่ะ รถแห้งดีมากๆค่ะยางสวยสี่เส้น ราคาคันนี้อยู่ที่ 59,000 บาทค่ะสำหรับ L240 ค่ะ ขายตามสภาพนะคะ เครื่องแห้งๆค่ะ มี PTO มาให้ด้วยนะคะ ถัดมาค่ะ Ford 6006 ค่ะ ตัวเต็ม T3 นะคะ ตัวรถผานดันดินแล้วก็มีผาน 5 ค่ะ เป็นของกอเกษตรลำนาลายนะคะ คันนี้ก็รถมาสวยๆเช่นเดียวกันค่ะ ไม่มีเล่มทะเบียนนะคะ 239,000 บาทค่ะ 239,000 บาท คันนี้ก็ขายตามสภาพนะคะ เครื่องดีเกียร์ดีท้ายไม่แตกค่ะ หางไม่กระตุกนะคะ รถแห้งๆค่ะ รถมาสวยๆเลยค่ะ อาจมีรั่วซึมบ้างนิดๆหน่อยๆบางจุดเล็กๆน้อยๆนะคะ ตัวยันมา39ที่เห็นอยู่คลิปอื่นแม่ค้าขายไปแล้วนะคะ แต่ว่าเขาเข้ามาใหม่อีก2คันวันนี้ค่ะขออนุญาตข้ามไปก่อนนะคะ เพราะว่ามันจะได้เก็บรายละเอียดก่อนเนาะถ้าขายก็จะอยู่ประมาณ 200,000 กว่าๆค่ะ ตัวนี้ YM 351A ปี 65 ค่ะ ตัวรถผานดันดินแล้วก็มีผานพวนสวยๆเลยนะคะของ CMT ค่ะ ใบเต็มๆเพิ่งเปลี่ยนมาใหม่นะคะ รถปี 65 3,000 ชั่วโมงใส่ยางหน้าให้ใหม่1คู่ค่ะ ตัวนี้ก็มีพวกเช็คลูกหมากลูกปืนให้แล้วนะคะ กับเก็บเล็กๆน้อยๆให้แล้วบางส่วนค่ะ 349,000 บาทค่ะ 349,000 บาทสำหรับ YM 351A ปี 65 ค่ะ คันใหญ่ๆราคาเบาๆนะคะ ถัดมาค่ะ MU 5501 ตัวรถผานดันดินแล้วก็มีผานพวนค่ะอ๋อลืมแจ้งโปรโมชั่นเนาะลืมแจ้งโปรโมชั่น Ford กับ L240 ไม่ได้ร่วมโปรนะคะ Ford กับ L2 ไม่ได้ร่วมโปร มีร่วมโปร คันนี้เป็นต้นไปเนาะลืมแจ้งค่ะ ซื้อจองตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจนถึงสิ้นเดือนกุมภาพันธ์ค่ะรถคันละ 10,000 บาทนะคะรถคันละ 10,000 บาท แล้วก็ทางร้านของเราไม่ได้โอนกรรมสิทธิ์ให้ลูกค้านะคะ ลูกค้าต้องโอนเองค่ะ หากจะให้ทางร้านโอนให้มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะคะ แจ้งไว้ตรงนี้ด้วยเนาะค่ะลดให้ 10,000 บาท แล้วก็มีจัดส่งให้ฟรีในระยะ 1 ถึง 300 กม.ด้วยค่ะ แต่ว่ามีบริการจัดส่งให้ทั่วไทยนะคะ เกินระยะแม่ค้าคิด ค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมค่ะ ยันมา YM 351A 349 ก็เหลือ 339 นะคะ MU 5501 469 หน้าหลังค่ะ ก็จะเหลืออยู่ 459 นะคะ ใส่ยางหลังให้ใหม่ค่ะ ผานพวนสวยๆนะคะ เก็บทำสีให้เรียบร้อยค่ะ ท้ายสวยๆ รถแห้งๆ รถไล่มาแท้ๆเลยค่ะ MU 5501 ปี 62 ค่ะ 469,000 บาท เหลือ 459,000 บาทค่ะ L4708 คันนี้เป็นตัว DT ค่ะ ตัวรถผานดันดิน แล้วก็ให้ผานพวนใหม่ของตาเพชรเราใส่ยางใหม่ให้อีก 4 เส้น เช็คสภาพไว้ให้พร้อมใช้นะคะ 369,000 บาทค่ะ 369,000 บาทนะคะ ได้ยางใหม่ 4 เส้นได้หางใหม่ออกไปด้วยนะคะ ก็จะเหลือ 359,000 บาทค่ะ คูโบต้า L3608 เป็นตัว DT นะคะ ตัวรถผานดันดิน แล้วก็มีผานพวนค่ะ ยางใหม่ 4 เส้น เก็บเช็คสภาพให้เรียบร้อยเหมือนกันค่ะ 259,000 บาท ก็จะเหลือ 249,000 บาทค่ะ L5018 ตัว DT ปี 62 ตัวรถหน้ากากกันชนด้านหน้าผานดันดิน แล้วก็ให้ผานพวนใหม่ของตราเพชรค่ะ ยางหน้าใหม่ ยางหลังตามเดิม 439,000 บาทค่ะ 439,000 บาท ก็จะเหลือ 429,000 บาทค่ะ L4018 ตัว DT ปี 63 ตัวรถหน้ากากกันชนหน้าผานดันดิน แล้วก็ผานพวนของโชคปัญญาค่ะ สวยเดิมทั้งคันรถไล่มาแท้ๆเลยนะคะ 369,000 บาทค่ะ ก็จะเหลือ 359,000 บาทสำหรับ L4018 ปี 63 1,000 กว่าชั่วโมงนะคะ L4018 คันนี้เป็นตัว SP ค่ะ ตัวรถผานดันดินหน้ากากกันชนด้านหน้า ผานพวนค่ะ ตรงตามรุ่นตามสเปคนะคะ สวยๆเดิมๆทั้งคันค่ะ 900 ชั่วโมงการทำงานปี 65 ค่ะ 439,000 บาทค่ะ 439,000 บาทก็จะเหลือ 429,000 บาทค่ะ ถัดมาค่ะ L3218 SP ปี 64 ตัวนี้ก็ 1,000 กว่าชั่วโมงนะคะ 1,000 นิดๆค่ะ มากับผานบุกเบิกค่ะ 3 ใบสวยเดิมทั้งคันค่ะ ปี 62 329,000 บาท ก็จะเหลือ 319,000 บาทค่ะสำหรับ L3218 ตัว SP L4018 SP แบบคานโค้งค่ะ ตัวรถชุดใบดันคานโค้งหน้ากากกันชนด้านหน้า ผานพวนใหม่ของตราเพชรนะคะ เนื่องจากเขาไม่มีผานมาค่ะ ราคาคันนี้อยู่ที่ 419,000 บาท ตัวนี้ 900 ชั่วโมงนะคะ 419,000 บาทค่ะ 900 ชั่วโมงปี 66 นะคะ สวยเดิมทั้งคันค่ะ ถัดมาค่ะ MU 4902 สวยเดิมทั้งคันปี 64 ตัวรถหน้ากากกันชนด้านหน้าผานดันดินค่ะ 63 ชั่วโมงการทำงานค่ะ 459,000 บาทค่ะ 459,000 บาทนะคะ เดี๋ยวแจ้งรายละเอียดอีกทีนึงค่ะ ว.เจริญแทรกเตอร์ค่ะอำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานี 0804141669 ค่ะ จำหน่ายเงินสดนะคะ ไม่มีผ่อนไม่มีดาวน์นะคะ ร้านเปิดทุกวันค่ะ แล้วก็เมื่อวานนี้แม่ค้าไปส่งตัวยันมา39 แรงที่แก่งค้อนะคะ เรียบร้อยดีค่ะ แล้วก็วันนี้ M 5000 SU ก็จัดส่งไปที่กำแพงเพชรแล้วนะคะ แล้วก็เมื่อวานนี้มีลูกค้าจากอำเภอศรีธาตุค่ะ มาจองตัว L4708 SP ปี 58 คันนี้ที่ราคา 389,000 บาท แล้วก็โปรลด 10,000 บาทนะคะ หน้าหลังจัดส่งให้เช้าพรุ่งนี้ค่ะ ฤกษ์งามยามดี 9 โมงเช้านะคะ แล้วก็ที่เข้ามาใหม่ยันมา39 แรงมี 2 คันค่ะ แต่ว่าก็ยังไม่ได้พร้อมจำหน่ายเนาะ เดี๋ยวมารีวิวให้อีกทีหนึ่งนะคะ 200,000 กว่าบาทค่ะ พวกนี้ปี 62 ปี 63 นะคะ ยันมา EF 393T เป็นตัวใหม่นะคะ ตัวที่เป็น ตัวแบรนด์ที่มันเป็นไม่ใช่สติกเกอร์นะ พวกนี้มันจะเป็นตัวรุ่นใหม่แล้วค่ะ มันจะผลิตปี 61 62 63 นะคะ พวกนี้ประมาณนี้ค่ะ พวกรถรอเก็บก็มี 4708 ตัว DT กำลังเก็บอยู่นะคะ เก็บสีค่ะ ภายในห้องเครื่องสวยๆเลยนะคะ ภายในห้องเครื่องสวยๆค่ะ คลัตช์เดิมเครื่องเดิมค่ะ ดูหม้อน้ำแบบนี้ก็รู้นะคะ สวยๆค่ะ คันนี้รอเก็บสภาพอยู่นะคะ รอเก็บสี เช็ครั่วซึมเปลี่ยนถ่ายของเหลวค่ะ ว.เจริญแทรกเตอร์ค่ะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กดซับตะไคร้ ให้ช่องของเราด้วยนะคะกราบสวัสดี FC ทุกๆท่านค่ะ